สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม อยู่กับช่องของผมอนุพงศ์ส้มซ่า และวันนี้อยู่กับการรีวิวการ์ดแวนการ์ดชุดใหม่ครับผม อย่าง VGT-V Special Festival Set สองพันยี่สิบสี่ นะครับผม เป็นชุดการ์ด นะครับ ที่จะรีการ์ดที่เป็น การ์ดเทศกาลนะครับผม ที่เขาเปลี่ยน unit จากภาคของภาค D เป็น unit ภาพการ์ดที่มีคนไทยเราวาดนะครับ เนี่ยมันจะมีตามนี้เลยนะ โดยพวกเนี้ยก่อนหน้านี้มันเป็นฟอยล์งานแข่งกับ ฟอยล์ที่ให้เราหาจากการแข่งขันนะครับผม บางใบอาจจะมีขายนะครับ ก็นั่นแหละ เขาก็รีมาให้ในกล่องนี้นะครับ ใบละ <coughs> แบบละหนึ่งใบนะครับ แล้วก็นอกจากจะรีการ์ด ห้าใบนี้แล้วก็ยัง สุ่ม ชุดเสริมของ แวน วี ทั้งหมดนะครับผม ตั้งแต่ วี บี ที ศูนย์หนึ่ง ถึง วี บี ที สิบสอง แล้วก็ วี บี วี อี บี ศูนย์หนึ่ง ถึง วี อี บี สิบห้า นะครับผม แต่ผมมั่นใจนะว่าไอชุดเงือกเนี่ยเขาจะรีมาหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะไม่นะครับ เพราะมันน่าจะเกินตัวเกินไป นะ ซึ่งชุดที่ผมเจอมาเนี่ยก็คือ วี อี บี สิบ เป็นชุดของ อ่าแก๊งเอสกานะครับผม ก็มีโก มี อ่า มีโก มีเนโอ เกรดเนนะครับ ที่จำได้นะ เดี๋ยวเรามา unbox กันนะครับ จริงๆผมเจอที่เซเว่นสามกล่องนะ เจอตัวนี้สอง นะ เจอเซตนี้สอง แล้วก็ชุดของ วี บี ที ศูนย์แปดขีดหนึ่ง ผมเจอมานะ แต่ว่าผมจัดชุดนี้มานะครับผม โอเค ไปดูการรีวิวกัน โอเคครับ เปิดมาก็จะเจอการ์ดที่เขารีมาให้นะครับผม ครับ เดี๋ยวญาตสักครู่นะครับ เปิดมาเราก็จะเจอการ์ดที่เขาโปรโมทไว้หน้ากล่องนะว่าจะให้มานะครับผม นี่ โหติดมาแบบนี้เลยเหรอ ครับ เดี๋ยวเราไปดู ตัวนี้กันนะครับว่าได้อะไรบ้าง ก็อย่างที่คุณเห็นกันนะครับ หน้ากล่อง นี่ครับ สำหรับคนที่ตามหาการ์ดพวกนี้แต่ว่าไม่ทันนะครับ ก็สามารถซื้อจากชุดนี้เพื่อเอามาเสริมได้ครับผม ซึ่งจริงๆอ่ะมันก็คือ unit ของภาค D นั่นแหละครับ แค่เป็น art คนไทยนะครับผม <coughs> ใครที่สนใจก็หาซื้อได้ที่เซเว่นที่เขา ร่วมรายการนะครับ โอเค เดี๋ยววางตรงนี้นะ ต่อมาเราจะมาดูการ์ดของ ชุดนี้กันนะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าชุด V ที่เขารีมาเป็นชุดเสริมเนี่ย มันจะมีสุ่มหลังกล่องให้ไหมนะครับ ถ้ามีนี่ก็คือคุ้มนะครับ เก้าสิบเก้า บาทอะได้ชุดเสริม แถมยังไงนั้นด้วย ได้ชุดเสริมแถมการ์ดหลังกล่องที่เป็นแบบสุ่มฟอยล์ของชุดนั้นๆนะไอ้เหี้ยคือซุ้ม คือโคตรคุ้มอ่ะจริง ถ้าได้นะ เดี๋ยวเช็คก่อนนะครับ อุ้ยมีว่ะ มีหลังฟอยล์ว่ะ เดี๋ยวเราลุ้นกันนะครับ มีหลังฟอยล์นะครับผม ถือว่าคุ้มแล้วครับอย่างเงี้ย เพราะว่าคุณได้ทั้งชุดเสริมตัวเก่า และยังได้ฟอยล์หลังกล่องที่เป็นไอชุดนั้นด้วยนะ ได้การ์ดรีมา ได้การ์ดรี แล้วก็ยังได้สุ่มหลังกล่องของชุดนั้นๆด้วยนะครับผม <coughs> แสดงว่าคุ้มค่า คุ้มค่ามาก เพราะว่า วี อี บี เนี่ย มันก็ สตาร์ท หนึ่งร้อยห้าสิบ ใช่ไหมครับ แล้วอย่างมากก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ส่วน วี บี ที คือ สตาร์ท หนึ่งร้อยสามสิบห้า แล้วก็สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วก็นั่นแหละครับ มันก็จะแพงสุดๆ แล้วว่าชุดที่ได้มาครับ ก็เป็นชุด วี อี บี สิบ นะครับ ก็มีการ์ดทุกทุกแบบเลยครับ ที่เราเจอมาใน วี อี บี สิบ ครับผม ก็คือมาอยู่ในชุดนี้หมดเลย ก็คือมันรีมานั่นแหละง่ายๆ สั้นๆก็คือรีชุดเสริม แล้วรีชุดเสริมมาใหม่ รีชุดเสริมเก่า เพื่อขายการ์ดหลังกล่องครับผม แค่นั้นแหละครับ ซึ่งมันก็คุ้มสำหรับคนที่อยากได้หลังกล่อง แล้วก็คุ้มสำหรับคนที่อยากหาชุดเสริมพวกนี้นะฮะ นี่ครับผม มีโกนะครับ <coughs> ต่อมาเรามาดูแคทนี้กันนะครับว่ามีใบไหนบ้าง <coughs> เนี่ยผมอาจจะไม่พูดเยอะนะครับ แต่ว่าก็นั่นแหละครับ ใครที่เคยซื้อแล้วก็น่าจะคุ้นนะครับว่ามันเป็นใบไหนบ้าง แต่คนที่ไม่เคยซื้อก็สามารถดูกันพร้อมกันได้ครับ หรือว่าคนที่กำลังตัดสินใจซื้อว่า เออ ผมจะซื้อชุดไหนดีอะไรเงี้ยใน festival นะครับ แบบ เอ้ย ผมอยากได้ชุดไหนนะครับ อยากได้ชุดไหนก็หาดูครับว่าหน้ากล่องมันมีอะไรบ้าง จริงๆผมก็อยากตามหานะไอ้ festival อันเนี้ย ผมอยากรู้ว่ามันจะรีอะไรบ้าง แต่อยากรู้มันก็มันจะรีเงือกไหมนี่แหละครับ โคตรอยากรู้เลย เงือก วี อี บี ศูนย์ห้า กับไอ้เงือกทุกชุดอะที่เป็นเงือกกับอยากรู้จริงมันจะรีให้หรือเปล่า ถ้ารีนี่คือโคตรคุ้มอะโอเคครับ ต่อมาก็จะเป็นเนโอเนกต้านะฮะ มีเพียบเลยอืมคือพวกนี้ผมเคยเคยเห็นนะ แต่ว่าผมไม่เคยซื้อ เพราะมันแพงจัด แต่คราวนี้ก็กลับมาแล้วครับ ถูกมาก จริงๆซื้อแยกแคนก็ได้นะ ถ้าอยากได้ครบ แต่ถ้าแบบสายตามหาตามเซเว่นอะไรเงี้ย ก็นี่แหละครับ ตอบโจทย์สุดๆ จะมีหลังกล่องด้วยนะ เดี๋ยวเราจะดูไปพร้อมกันเลยนะครับโอ้ มีกิฟต์ด้วย กิฟต์หนึ่ง กิฟต์ ฟอน โอ้นี่มัน โอ้มันรียูกินะด้วยเหรอวะเนี่ย แน่แสดงว่า มันดีตามชุดที่มันออกจริงๆนั่นแหละครับ เอาชุดเก่ามาออกใหม่โอเค <coughs> ดูหลังกล่องกัน นักสู้น้อยทรอนครับผม ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะฮะ ในราคา เก้าสิบเก้า บาท คุณได้ทั้งการ์ดเก่า ที่คุณหาชุดเสริม และยังได้พวก ยังได้การ์ดห้าใบนี้ที่ เป็นการ์ด ฟอยล์อันเก่านะเขาเรียกว่าไงอะ การ์ดการ์ดเทศกาลด้วยนั่นเอง นะครับผม ถือว่าคุ้มครับ โอเคครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ รีวิวของก็เป็นบรรยากาศเก่าๆที่ กลับมาอีกครั้งครับผม ผมไม่ได้กลับมาบรรยากาศรีวิวของนานละโอเค ถ้าชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อให้เราได้ไปต่อนะครับผม ยังไงก็เจอกันนะครับ